เอา
ให้ฟ้อน ให้ฟ้อน
บัว เบิ่ง
ฟ้อน ฟ้อน มาเด้อ
เอา เขาว่าอยากฟ้อน เขาเบิ่งอยู่
เออ เขาเบิ่ง
น่ะ มันต้องจังซี่
ไอ้แม่ไปฟ้อนนำมันผู้
มาเพ่ มาเพ่ มาฟ้อนกับ
มันไปบ่ได้ติ
มาเพ่
มา
ไว้ มาฟ้อนแข่งกันกับป้าบัวนี่นะ
เอาถือไปนะแม่วิทยุนะ
บ่ ฟังแหละ
นี่
มาโลด
อ๋อ ฟ้อนพี่
ไปโลด ไปพู้นแหละ ไปฟ้อนกับป้าบัวพู้นไป
นั่งในตั้งป้าบัวที่เขาฟ้อน
เจ็บ
ฮะ
เจ็บ
เจ็บ
ขึ้น ขึ้น เอาขึ้นจ้ะ
ไปบ่ได้ เจ็บเลย
ไปไงลง
ไปขึ้น เอาบ่ขึ้นเตียงบ่ ไปคู่ข้าวใส่โลดนะ
เจ็บ
เอา เออ เอาลุกใจโลด เอาลุกได้แล้ว ลุกคำนั้นบ่
คู่ข้าวบ่ได้บ่ ยืนขึ้นมาบ่ได้บ่ นี่เฮ็ดอันนี้นะ
บ่ได้
เป็นหยัง เป็นตุ่มอีกแล้ว เอาฟ้อนโลดจ้ะ เอาสู้ สู้ สู้ สู้ป้าบัวเร็วๆ สู้ป้าบัว ฟ้อนสู้ป้าบัวโลด อย่าย้าน เออ น่ะ โอ้ย ฟ้อนงามพุ้นน่ะ มีเอ็นโตพุ้นป้า พุ้นน่ะ โอ้ย มาม่วนแต่บัดนี้ เอาเร็วๆ เร็วๆ
ตั้งใจเอา ท่านบ่เปิดไหน เออ
นางมักม่วนกับพี่น้อง นางได้เห็น <laughs> ฟังเสียงหมอลำบ่ได้ก็ เอาเร็วๆ บ่เก่งเท่าไอ้บิ๊กแต่เด้อบาดนี่ อ้าว เออน่า โอ้ เตี้ยลง สารวันเตี้ยลงบ่เนาะ
ของเจียวกวน
เออ ม่วน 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 ฟ้อน เออ ฟ้อน ม่วนกับฟ้อนนะแม่
ได้ จะมาทำนวดนะ
ปิดได้ค่ะ บ่ฟ้อน เฮ็ดดีๆ เออ
เอา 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 เจ็บ เจ็บ เป๊บ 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 เออ นั่น นั่น เกี่ยวก็เป็นบ่เนี่ยนะ เอาฟ้อน เกี่ยวไหมกะ เกี่ยวไหม ปุ้นน่ะ โอ้ เออ พูดน่ะ พูด เออ นั่น เขี้ยว อีหยังมาคันมือจังนะ
บ่
เออ ไป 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 มัน
แน่
บ่ฟ้อนปิดได้สั่น เออ เปิดแล้ว เปิดแล้วนะ พอแล้ว พอแล้ว จำนั้นแล้ว
เออ เออ นั่นแหละบ่เอ้ย เออ
เอาแล้ว เออ ฟ้อนได้ไหม เอาว่าอยากฟ้อน เปิดให้ปฏิบัติฟ้อน
บิ๊ก นั่งลง
เออ บิ๊กนั่งลง นั่งลง บ่ให้ไผมาฟ้อนนำนะ เดี๋ยวนี้อยากฟ้อนผู้เดียว
บิ๊กนั่งลง บิ๊กฟ้อนคือกัน
เออ บิ๊กฟ้อนคือกัน มาบิ๊กมาฟ้อนนำมันน้องพี่เร็วๆ ไปขึ้นเตียงเลยบิ๊ก
มาพี่
เออ ไปเร็วๆ มาเร็วๆ มาฟ้อนนำน้องนั่นน่ะ บิ๊กมาแล้ว อันนี้น่ะนะ อ้ายฟ้อนเลยเด้อบัดนี้ เออ นั่น นั่น อ้ายฟ้อนเลย นั่น เออ ยาว ยาว ป้ายาว
คือวูบอะ
เอาลุกได้เลย
แล้วบาดนี้ลุกลุก
เจ็บ
ว่า
คือผมอันนี้มาใกล้บ่
เป็นปีอีกแล้ว เอาเอาเอานั่งรถ
เออน้ำมัน น่าจะเข้าไปใกล้
เออชุด
แม่ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กคือบ่
มีคนแชทมาสู่เขานี่น่ะ
อ้าวเบิดติ โอ้ยเพลงเบิดแล้วเฮ็ดจะได้บัดนี้ ฮะ
มันมากลำสารวัน
คืนนี้ก็
ลำสังวายนั่นน่ะ
ยายวัน หาเพลงอีกเดี๋ยว ฮะ มาแล้ว
โอ้ย
ยังไม่ทันจบ
ยังขึ้นอีกอยู่ป่ะเอาอีกอยู่เด้ โอ้ย
ไปลำม่วนเลย
ดอกเอ้ย
สวัสดี
ได้ลำโพงมาใหม่อีกเลยค่ะ ไปซื้อโทรศัพท์ไปเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วก็เอามาให้ใหม่ก็ได้ละ ได้ฉลองกันอีกแล้วค่ะ อ้าว
นั่งลง
โอ้ยนั่งอยู่ในสปอร์ตก็จะให้นั่ง
นี่
ให้บิ๊กนั่งลงอีกแหละ พ่อน้ำกันตัวน่ะ เขาก็มาหอดพี่น้องเอ้ยฝนก็ตก
ลืมสวัสดีปะจ๊ะเต้นไปเฮิงเลย
เลย โอ้ยอยากลุกใช่กับปานนั่น อยากลุกใช่ยังเจ็บปี
เป็นที่จะมาเข้า
เออ
เอาจะนั่งเต้นนะละ
อ๋อ อ๋อ
ถ้านั่ง
อ้าว เอาเฮ็ดเบิ่งเอาเฮ็ดเบิ่งเอา เอาได้นั่นบ่ อ้าวให้บิ๊กนอนแล้วบัดนี้ ให้บิ๊กนอนให้บิ๊กเมื่อยล่ะ
ยืนเต้นแต่ผู้เดียวเว้ย
ยืนเต้นแต่ผู้เดียวนี่น้องลืมบ่ได้เลย เอาลุกลุก
หมดเลย
อ้าวเป็นยังบัดนี้
ว่าเบิ่ง ค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอว
กินโลด
เฮ็ดกินโลดอย่ามาฟ้อนน้ำบัว
กินโลด กินโลดเอาบ่เดียว
บ่เดียว เฮ็ดกินโลดบ่เดียว ว้าย
เออ
ฮะ ฟ้อนแม่เจี๊ยบ เออ อย่าเฮ็ดไปซนบัว เฮ็ดกินโลด ไอ้บิ๊กได้ใจ บิ๊กให้ฟ้อนนำบ่ ไอ้บิ๊กฟ้อนนำเนาะ ลุก บิ๊กลุก เออ ลุก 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 บิ๊กลุก ไอ้บิ๊กลุกอยู่ไหนบ่ เอาบิ๊กลุกอยู่ไหน เอาไปไหม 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 ไอ้บิ๊กเนี่ย
เด็กหลังนี้ เอาเก็บนี่
เออ ซื้อใหม่ดีกว่า เอา เออ แล้วก็ซื้อใหม่ เร็วๆ เร็วๆ เร็ว
ตายแล้วบ่
ตายแล้วปิดได้สะ นี่ เต้นแล้วปิดได้สะ เต้นสิฟ้อนหรือบ่ฟ้อน ฟ้อนก็เต้น อ่ะ ฟ้อน ฟ้อนบ่ให้ตบมือ โอ้ย เมื่อยเลยเด้ค่ะ บ่พอแล้วบ่ พอแล้วมั้ง ปิดก่อน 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 บ่ไหว
ไล่หู
ไล่หูเลย โอ้ย บ่ไหว เมื่อยเด้อเฮ้ย มาฮอดเมื่อยๆ ก็สิให้ฟ้อนโลดนี่ โอ้ย ผู้ใดไอ้บิ๊กยังขึ้นอยู่ ไอ้บิ๊กยังขึ้นอยู่ โอ้ย ฮ้อนบ่ แล้วจะไปอาบน้ำเด้อบัดนี้ โอ้ย
ออกกำลังกายตอนกลางคืน
ออกกำลังกายตอนกลางคืนบ่ ก่อนจะอาบน้ำบ่ พี่น้องเอ้ย ไปเปิดกล้องห้องกะมาค่ะ
เขียนชื่อก่อน
เขียนชื่ออีกแล้ว เขียนชื่อให้หยัง
เขียนชื่อ
ไปนะ โอ้ย มาฮอดกะนางอยากป้อนว่าซั่น นางอันเห็นอันลำโพงใหม่ นางว่าอยากป้อน ก็เลยจัดให้นางค่ะ ยืนก็ยืนบ่ได้ค่ะ หัวเข่าก็เป็นฝีอีกแล้ว โอ้ย มีแต่แนวเป็นเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เลยเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ้เจี๊ยบเทยเฒ่า แล้วก็น้องบิ๊กซี่ด้วยนะคะ
เฒ่า เฒ่า
โอ้ เฒ่าบิ๊กเนาะ มื้อนี้มาในแนวเฒ่าบิ๊กเนาะ เอามา มา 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 มาเว้ากับพี่กับน้อง กับป้ากับลุงดู
เมื่อย
เมื่อยหยัง ก็เมื่อย เต้นซื่อๆ ก็เมื่อย
เต้นอยู่ผู้เดียว เฮ้ย อยู่เดียวเนี่ย เมื่อย
เอาฝากช่องนะแม่กลับสิไปแล้วก็ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อ
ให้น้อง
ให้น้อง
ไอ้บิ๊ก
ให้เท้าบิ๊กซี่
เอาถ้าเอาไปยังบิ๊กซี่อยู่
โดย
ให้น้องบิ๊กแน่เด้อ
เออหรือว่าเท้าณัฐพล
ว่าสุพล
เออวัดสุพลณัฐพลน่ะป้าซีเนาะ อันนี้เรียกวัดสุพลบ่
ไอ้บิ๊ก
วัดสุพลคนหนาใหญ่นี่เด้อค่ะ
ไปดิ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ เอ้ยสวัสดีครับ
<laughs>